สวัสดีครับนี่สวัสดียาม เช้าอีกหนึ่งวันครับวันนี้30พฤศจิกายนนะครับนี่ก็เตรียมส่งมอบ packing อุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้ นี่ครับนี่จะเป็นตู้บาวเทค12 นิ้วนะครับนี่เตรียมเดินทางนี่ก็เป็นTD1 12 นิ้วกับบาวเทคนะครับวันนี้ก็ทยอยส่งลูกค้า เตรียมเดินทางส่งลูกค้าประมาณน่าจะประมาณ30 กับ 40 ไป 30 พฤศจิกายนนี่ก็เป็นบาวเทคครับ เป็นบาวเทค นะครับ บาวเทค12 นิ้ว นี่เป็นบาวเทค21 นิ้วครับ 9,999 บาทตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งาน นี่ครับนี่ก็เป็นเซ็ต4x4ครับบาวเทค21 นิ้ว หรือเป็นบาวเทค12 นิ้วนะครับ เอามาตามมาเปิดดูหน่อยบาวเทคลูกค้าจะเห็นข้างในครับนี่ครับนี่เปิดข้างในให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ตัวยังไม่ได้ประกอบครับนี่ครับเนี่ยบาวเทค ตัวนี้เป็นหูจับครับนี่ครับหูจับ เหล็ก2ตัวนะครับไม่อัด20 มิลดูข้างหน้าครับ นี่เราใช้เป็นปากลายอะไรครับนี่ครับเป็นปาก dot ครับปาก dot ปาก dot ครับ ใช้เป็นปาก dot ครับลอง เนี่ยปาก dot แล้วก็เป็นดอก12 นิ้วนี่ครับนี่ครับ เป็นปากลายอะไรครับตัวนี้ บาวเทคนี่เป็นปากลายอะไรทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับมีรุ่นเดียวนะครับบาวเทค12 นิ้วข้างหลังก็จะมีแบบ เพจโลโก้หรือลูกค้าจะได้เป็นแบบเป็นเพจ ใส่3ทางก็ได้ครับนี่แยก2ฝั่งเลยครับแหลมกับกลางครับเหลือเวลา service นะครับ แล้วก็เปิดนี้ออกมาก็เห็นตูดข้างแหลมด้านหลังครับก็สามารถเปลี่ยนไม่ต้องขันด้านหน้าออกก็ได้ครับนี่ครับ นี่ทำไว้เวลา service ครับจะได้ ขันออกมาง่ายครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ครับนี่เป็น BB 18 นิ้วนะครับนี่ก็งาน packing ครับส่งมอบลูกค้า ทยอยประกอบยามเช้าๆนะครับนี่ก็เป็นชุด2x2 4x4 นี่เป็นเซต 4x4 นะครับ เสียงสีจันดีมก็กำลังเตรียมประกอบครับ สดๆยามเช้าทุกวันนะครับขอบคุณลูกค้าท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองสินค้าวันนี้30พฤศจิกายนส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เหลืออีกประมาณ4สัปดาห์ก็จะเดินทางเข้าสู่ ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับลูกค้าท่านไหนที่กำลังหาเครื่องเสียงนะครับที่จะไป ร้องคาราโอเกะหรือว่าเปิดเทศกาลต่างๆครับหรือว่าไปสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็สามารถแวะมาดูได้ครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ นี่ก็ประกอบ ทุกวันครับสดๆทุกวันนะครับนี่ทุกคลิปเราก็ให้ดูกันสดๆวันนี้บรรยากาศประมาณเกือบ 11 นาฬิกานะครับ30พฤศจิกายนครับ นี่น้องชมพู่ก็กำลังทำการแพ็คครับ นี่ครับนี่ ชมพู่เพชรถุงปุ๋ย นี่ครับก็กำลังทำการ packing ครับ นี่ก็เป็นที่1 12 นิ้วนะครับ ที่1 12 นิ้ว 3,599 บาทบาวเทค 2,999 บาทนะครับตู้เปล่า ที่1 3,599 บาทครับเป็นตู้พร้อมดอกครับนี่ครับ ที่1พร้อมดอกลำโพง350 บาทแหลม unit คอม44 network ในตัว ส่วนบาวเทคก็ 2,999 บาทเป็นตู้เปล่านะครับ เป็นตู้เปล่าเนี่ยหูจับเหล็ก4ตัวเลยครับชุดแขนโรงงาน เพิ่มอุปกรณ์เพจข้างหลังครบเลยครับตู้เปล่าเรามี ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ให้เลยนะครับตู้เปล่า ตะแกรงปั๊มมีฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยมีเพจข้างหลังครับ มีเพจ1ตัวครับข้างหลังให้ครับ ถ้าตู้พร้อมดอกก็ 5,999 บาทเป็นปากลายอาเล่นะครับ ปากอาเล่ เสียงแดงเป็นรุ่น50รุ่น BM นะครับ ดอกเป็นรุ่น600 วัตต์นะครับ600 วัตต์ไว้3นิ้วโครงหล่อนะครับ 5,999 บาทเป็นโปรโมชั่นนะครับนี่ก่อนที่ทำการปรับราคานะครับตอนนี้ก็ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันก็ถือว่าลูกค้าสั่งจองไปเยอะเลยครับนี่ ก็เตรียมงาน packing บาวเทค21 นิ้วงานท็อปนะครับ เกี่ยวกับงานท็อปตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานหูจับเหล็กเหล็กฉากพับตัวใหญ่นะครับ นี่เหล็กฉากพับเป็นตัวใหญ่นะครับนี่บาวเทค21 นิ้วนะครับเป็นเหล็กฉากพับตัวใหญ่ นี่นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานโลโก้ข้างหลังตู้พร้อมดอก 5,999 บาทเป็นดอกไอบ้าไว้5นิ้วครับ 9,999 บาทไอบ้าไว้5นิ้วนะครับ ส่วนตู้เปล่าก็ 4,950 บาทนะครับตู้เปล่า 4,950 บาทเป็นบาวเทค21 นิ้วเป็นงานท็อปนะครับ เนี่ยตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานมีเพจข้างหลังนะครับมีเพจ เดี๋ยวอยากดูเพจข้างหลังนะครับ มีเพจบาวเทคข้างหลังนะครับนี่ทีเด็ดเมืองอุบล X New Professional Sound นะครับ แบบนี้21 นิ้วงานท็อปนะครับ ตัวที่ใช้อยู่สุรินทร์นะครับกับเฮียโยเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับนี่ครับ แต่ของเฮียโยจะเป็นไว้6นิ้วนะครับ เฮียโยเพิ่มเป็นไว้6นิ้ว BB 18 นิ้วยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับ 2,699 บาทเทอร์โบ 18 นิ้ว 2,599 บาทนะครับโปรโมชั่นเด็ดๆเนี่ยสดๆทุกวันนะครับ เนี่ยทีมงานเพชรถุงปุ๋ยนะครับในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบล ครับวันนี้ก็จะเดินทางไปที่นครราชสีมานะครับอำเภอโชคชัย ท่านใดที่จะสั่งจองเครื่องเสียงก็สั่งก่อน 12 นาฬิกานะครับวันนี้ 30 พฤศจิกายน นะครับเตรียมเดินทางอีกหนึ่งชุดขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ ส่วนด้านในก็เป็นชุดเครื่องเสียงครับเป็นชุดเครื่องเสียง มี2คูณ2 4คูณ4แล้วก็8คูณ8ก็กำลังเตรียมประกอบเข้ามา นี่ก็เตรียมขึ้นรถครับเมื่อเช้าก็ขึ้นรถไปประมาณ 3-4 เซตนะครับนี่ครับนี่ชุด2คูณ2 4คูณ4 8คูณ8นะครับ ก็กำลังเตรียมมี4คูณ4แล้วก็ชุด2คูณ2นะครับเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา บรรยากาศสดๆทุกวันนี่เดี๋ยวประกอบเสร็จก็เอาเข้ามาลองเสียงนะครับลองเสียงแล้วก็เตรียม ขึ้นรถเดินทางส่งมอบลูกค้าบาวเทค21 นิ้วงานท็อปนี่ครับ สวยๆครับนี่ครับ 9,999 บาทนะครับ ตัวนี้เสียงดีครับเบียดลูกใหญ่ครับลงได้ลึกครับนี่ตัด 90 ก็ลงได้เลยครับเบียดตัวนี้ กระเดื่องทั้งเบียดครับงานดนตรีสดนี่ครับ นี่ทำไว้กับงานดนตรี งานต่างๆครับตัวนี้ก็ถือว่า ครบเครื่องครับนี่ครับ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสดๆทุกวันที่อุบลราชธานีกับทีเด็ดเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์นะครับสดๆทุกความเคลื่อนไหวคลิปต่อคลิปวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงอัปเดตให้ชมทุกวันครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ